สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ได้สั่ง เครื่องทำอ๊อกชิเจนมาให้ปลาให้กุ้ง นะครับผม อันนี้รวมค่าส่งมัน หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับผม เป็นรุ่นเล็กๆนะครับผม จะมีหัวหัวทรายอยู่สองหัวนะครับ คือมีสายมาด้วยนะครับผมสาย นี่นะครับสายอากาศ แล้วก็มี ตัวที่เราจะต่อ ออกจากเครื่องแล้วก็เข้าหัวทราย ยังไม่เคยใช้นะครับผม เพิ่งจะ เคยซื้อนะครับ มีหัวทราย สองหัวนะครับผม เขาให้เสียบ ช่อง ยู บี เอส นะครับผม นี่นะครับเหมือนกับ ที่เสียบ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ผมก็จะลอง นี่เป็นเครื่องชาร์จโทรศัพท์ จะลองใช้แบบนี้ดูครับผมน่าจะเป็นแบบนี้ มันเข้ากันได้ ยาวประมาณ หนึ่งเมตร มันจะมีหัว หัวแยก ยังต่อไม่เป็นนะครับผม จะต่อวิธีไหนก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวค่อยๆทดลองทำดู สายเล็กแบบนี้มีสองสาย สายยาว สายยาวก็มีสองสาย สายเล็กมีสาม นี่มีสามสาย จะลองทำดูนะครับผมว่าจะต่อยังไงตัวนี้คงจะใช้ แขวนตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นแขวนอย่างนี้ น่าจะต่ออย่างนี้นะ แล้วก็ น่าจะเป็นสามทางตัวนี้ เพื่อที่จะแยกเข้ากับหัวทราย สองหัวหัวทรายสองหัว นี่นะครับ ตัวนี้ถ้ามัน อ๋อ ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก มีเกลียวด้วย ก็เวลาทดลองทำดูก่อนนะครับผม ก็ได้ทดลองทำดูแล้วครับผม ก็เข้าใจแล้วครับผม นี่สายสั้นนะครับผม ก็จะมาต่อแบบนี้ ตัวนี้ก็จะต่อออกสายยาวไปเข้าหัวสาย ตัวนี้คงจะเป็นปิดเปิด ถ้าต้องการใช้ตัวเดียวก็ต้องปิด นี่มันมีลูกยางอยู่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าอยากให้อากาศออกซิเจนไปทั้งสองหัวก็เปิดคลายออกนะครับผม แบบนี้ นี่นะครับผม ก็พอต่อไม่ยากนะครับผมก็พอต่อได้นะครับ นี่ก็สายยาวก็ต่อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อเข้าหัวสายก็จะเรียบร้อยนะครับผมร้อยสิบสามบาท สงสัยจะมาจากประเทศจีนเพราะว่าผมสั่งหลายวันนะครับ เป็นอาทิตย์ ผมนึกว่าเขาจะไม่ส่ง ผมก็เลยสั่งอีก สั่งตัวใหญ่กว่าเดิม แต่ยังไม่มาส่งนะครับ ตัวใหญ่ยังไม่มาส่ง สั่งเมื่อคืนนี้ครับ อันนี้สั่งได้เจ็ดวันแล้วนะครับ เพิ่งจะมาถึงวันนี้ นี่นะครับ สายยาว เข้ากับหัวสาย มันจะมีรูเหมือน เหมือนจะอะไรสักอย่างแต่มันไม่ใช่นะครับผม มันเป็นแค่เป็นตัวเปิดปิดให้ลมออกเข้าเฉยๆ ถ้าจะใช้ตัวเดียวหัวเดียวก็ปิด ก็ไปทดลองเสียบไฟกันดูเลยนะครับผม ปลั๊กมาไว้ตรงนี้ใกล้ๆนะครับผม ครับ จะเอา หัวทรายลงไปเลยนะครับ ยาวเป็นเมตรเลยนะครับ นี้ผมเลี้ยงกุ้งเคฟิชกุ้งก้ามแดงนะครับผม สั่งมาหกตัว ตายไปแล้วหนึ่งตัว ลงวันแรกตายเลยนะครับผม ก้ามหลุด ก้ามหลุดตายเลยนะครับผม คงจะน็อกน้ำนะครับผม ผู้ สองเมียสี่ ตอนนี้ก็เหลือผู้ หนึ่งเมียสี่ ตัวละสี่สิบบาทครับผม กุ้งเคฟิชหรือกุ้งก้ามแดงนะครับผม แต่ถ้าใครจะเลี้ยงก็ต้อง ถ้าเลี้ยงแบบ กิน ก็ไม่ต้องไป ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะครับผม แต่ถ้าเลี้ยงเพื่อที่จะขาย ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมประมง เพราะว่าเป็น สัตว์น้ำควบคุม สัตว์น้ำมา เป็นกุ้งต่างประเทศนะครับผม เพราะว่าเขาปีนป่ายได้ดีเขา ถ้าทำบ่อไม่ดีเขาก็จะออกไปสู่ธรรมชาติ นะครับผม เขาก็เลยเป็นกุ้งควบคุม สัตว์น้ำควบคุมนะครับ เสียบปลั๊กดูแล้วนะครับผม มีเสียงดังอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ฟอง ฟองขึ้น หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวยังไม่ขึ้นอ๋อยังแสดงว่าผมปิด ปิดแน่น ตัวนี้ปิดแน่น ต้องต้องเปิดตัวนี้ออกอีก ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้มัน มีฟอง ฟองออกจากหัวทรายอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ออกก็ต้องคลาย คลายออกนะครับ ได้แล้วครับผม ลูกยาง ร่วงลงน้ำต้องปล่อยน้ำออก ถึงเจอ ตอนนี้ได้แล้วนะครับผม กุ้งเคฟิชนะครับผม ถ้าใครจะเลี้ยงก็ต้อง ไปขึ้นทะเบียน กรมประมงนะครับผม ว่าก็ปีนป่ายนี้สายแบบนี้ก็ต้องเอาไว้กลางๆบ่อนะครับผม อย่าให้ พลาด มาชิดกับบ่อแบบนี้ เพราะว่ากุ้งจะปีนป่ายออก เสียหายนะครับผม เขาก็จะไป ไม่รู้จะไปไหน ลงสู่แหล่งธรรมชาติ นี่นะครับผมต้องเอาเข้ามากลางๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู เขาผสมพันธุ์กันได้นะครับผมในและออกลูก ออกไข่ในน้ำจืดได้นะครับผมขยายพันธุ์ในน้ำจืดได้นะครับผม นี่นะครับผมกุ้งเคฟิช หรือกุ้งก้ามแดงนะครับ ตัวเมียจะ ก้ามไม่แดงนะครับตัวผู้จะก้ามแดง ก็ตัดท่อ พี วี ซี แบบนี้ให้เขาอยู่นะครับผมเขา ชอบอยู่ใน แบบนี้นะครับนี่ นะครับผมตัวผู้ ก้ามแดง อาหารก็ อาหารกุ้ง เม็ดจมนะครับผมซื้อมาหนึ่งกิโล กินได้เป็นปีนะครับผม ร้อยกว่าบาท ตัวผู้ เนื้อหนึ่งตัวตัวเมียสี่ตัวนะครับผมตัวผู้มีสองตัวแล้วมัน ลงวันแรกมันตายก็เลย เหลือตัวเดียว กับตัวเมียสี่ตัวนะครับผม จะลองขยายพันธุ์ลองดูครับผมถ้าเขา ออกไข่ก็จะ จับไปใส่ กล่อง ที่เป็นมีรูนะครับผมเอาไปไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ ยังไม่ ผสมพันธุ์นะครับผม ยังไม่มีไข่ในท้องนะครับผม ถ้าจับดูก็จะรู้นะครับผม น้ำต้องเพิ่มอีกนะครับผมน้ำเมื่อกี้ปล่อยออก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมผม แล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ต้องขยับ ไปไว้กลางๆบ่อ